วันนี้เป็นวันที่สองนะวันนี้เราจุด สองเตา เป็น ไม้สัก ที่ตัด นะครับ ตัดแต่งออกนะครับจากป่าหลังบ้านนะครับ ทิ้งไปน่าจะแห้งแล้วแหละ มันข้อดีข้อหนึ่งก็คือเราตัดท่อนยาวได้นะ เราทำพร้อมกันสองเตาเลย นั่นเตาหนึ่งนี่เตาหนึ่ง ตอนนี้ ถ่านเป็นหัวงอกแล้วนะครับพร้อมดับแล้วนะครับ ทั้งสองเตานะ ใช้น้ำลดเลยนะครับ เป็น ไม้สักนะไม้สักก็ เกือบผุแล้ว บางต้นก็มีปลวกแล้วเคาะปลวกออก อันไหนปลวกเยอะเราก็ไม่เผา <laughs> ปล่อยให้มันกัดกร่อนนั่นอื่นไปนะ อันนี้ถ่านไม้สักนะอันนี้เป็นถ่านบำรุงดินนะ วันนี้ถ่านก้อนใหญ่เป็นไม้ท่อนใหญ่ เราใช้เวลา2 ชั่วโมงนะ เมื่อวานนี้เป็นไผ่เราใช้เวลาชั่วโมงเดียว นี่ครับดู เป็นไงบ้างโอ้โห เป็นหมดเลยนะครับ สุดยอดสุดยอด นะครับ ก็แทนที่จะปล่อยให้ปลวกมัน กินไปนะครับก็ถ้าเผาถ่านจะอยู่ได้นานนะครับ เอาไปไว้บำรุงดินนะครับ โอเคครับวันนี้ ดูเตาที่สองนิดนึง โอ้เตาที่สองมอดยังไม่ดี โอเคเลยครับ สวยเหมือนกันเลย แล้วก็นี่เป็นไม้ไผ่เมื่อวาน นะครับ เดี๋ยวเราจะบดแล้วก็เอาไป ผสมกับปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ใส่ต้นไม้ ไบโอชานะครับจากเตา วงปูนนะครับเป็นเตา ตายักษ์ ที่เป็นวงปูนนะเตาละ100นะครับวงละ100 บาทนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ